สวัสดีจ้า แม่แอนวิถีบ้านนามาแล้วจ้า มื้อนี้แม่แอนสิพามาย่างทุ่งนาเนาะจ้า พามาเบิ่งต้นบักเดื่อเนาะจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งต้นบักเดื่อกันเลยจ้าว่าหน้าตามันสิเป็นต้นแบบใดเนาะจ้า ไปเบิ่งต้นบักเดื่อกันจ้า แม่แอนสิพามาเบิ่งต้นบักเดื่อเนาะจ้าต้นบักเดื่อต้นนี้นี่ มีอายุประมาณร้อยกว่าปีแล้วเนาะจ้ะแต่บ่รู้ว่าร้อยเท่าใดเนาะค่ะเพราะว่าใหญ่มากก็เกิดขึ้นมาก็เห็นเป็นต้นบักเดื่อเลยจ้ะ นี่จ้ะ ต้นบักเดื่อกำลังออกดอกออกลูกใหม่แล้วค่ะหลังจากที่หล่นไปเมื่อเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนาะจ้ะตอนนี้จับดอกใหม่อีกแล้วเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งลูกบักเดื่อหน่อยกันจ้ะ อันนี้เขาเพิ่งตัดไปเนาะจ้ะ เหตุผลที่ตัดก็คือเขามันงามเนาะค่ะเขามันงามเกินไปแล้วเขาต้องตัดออก นี่จ้ะนี่ต้นบักเดื่อเนาะจ้ะ ข้างในเป็นโพรงเนาะค่ะ ต้นบักเดื่อจะบ่มีนี่ค่ะ นี่ค่ะต้นเพิ่นเป็นโพรงเนาะจ้ะนี่ค่ะ อันนี้คือบักเดื่อน้อยเนาะจ้ะเพิ่งเกิดใหม่นะคะ นี่ นี่ลูกบักเดื่อค่ะ กำลังเกิดใหม่ จะเกิดไปตามกิ่งตามต้นแบบนี้แหละค่ะ เกิดอยู่เมื่อปีเด้อจ้ะ ถ้าล้นลูกล้นแล้วก็เกิดใหม่ลูกล้นแล้วก็เกิดใหม่ นี่จ้ะ ขบวนแมนเมื่อเลยค่ะนั่น นี่จ้ะ นี่คือลูกบักเดื่อน้อยเนาะค่ะ ลูกนี้เดี๋ยวเฮาไปตำกินได้เด้อจ้า เฮาไปตำเมี่ยงเนาะค่ะตำกินเฮาตำกล้วยนี่ละจ้า ต้นใหญ่เด้อค่ะต้นใหญ่มากๆเลย นี่ค่ะต้นบักเดื่อ หลังจากที่ช่วงวังหันเนาะค่ะ เป็นเป็นหน่วยสุกตอนนี้เป็นหน่วยใหม่ขึ้นมาอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะต้นบักเดื่อ ต้นบักเดื่ออยู่กลางนาเนาะจ้า พามาชมต้นบักเดื่อจ้ะ นี่ค่ะ ต้นบักเดื่อเกิดอยู่กลางนาเนาะจ้ะ ตอนนี้กำลังออกลูกใหม่ ต้นบักเดื่อต้นนี้เกิดอยู่กลางนามาหลายปีแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งย้อนหลังเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนาะค่ะ นี่ต้นเขาบ่ทันได้ตัดเนาะจ้ะ นี่ค่ะบักเดียสุกแล้วเนาะจ้า บักเดียสิมีลูก ลูกสุกสิมีสีส้ม เริ่มสีส้มแล้วก็เริ่มสีแดงเนาะค่ะ พอแต่เป็นลูกสีแดงจัด บักเดียก็จะหล่นลงสู่พื้นดินเนาะค่ะ นี่จ้ะ จะเกิดอยู่ตลอดเลยเนาะค่ะ พอตะสุกแล้วก็หล่นลงดินเนาะจ้ะ หล่นลงดินแล้วก็จะเกิดดอกใหม่ขึ้นมาอีกเนาะค่ะ เกิดแซมขึ้นมาเรื่อยๆนั่นจ้ะ ถึงจะสังเกตเห็นเนาะจ้ะ ทั้งมีทั้งลูกเกิดใหม่แล้วก็ลูกสุกเนาะจ้ะ ลูกสุกแล้วก็หล่นทิ้งลงไป ก็จะเกิดลูกใหม่ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เป็นต้นไม้ที่อยู่กลางนามาหลายร้อยปีแล้วเนาะจ้ะ เป็นต้นไม้ที่ทนแดดทนฝนเนาะค่ะ หน้าแล้งก็จะใบร่วงไป แล้วก็จะเกิดหน่วย หน้าฝนก็อยู่ มีน้ำท่วมแบบนี้ก็อยู่ได้แบบนี้ล่ะจ้ะ นี่เลยค่ะ แผ่กิ่งก้านสาขาให้นกได้อาศัย สำหรับคลิปนี้แม่แอนกับพามาเบิ่งต้นบักเดียเนาะจ้ะ ต้นไม้ที่มีอายุยืนยาวอยู่กลางนานะคะ ลูกสุกกำลังหล่นเนาะจ้า นี่แม่แอนพามาเก็บลูกสุกนะจ้ะ นี่ค่ะ ลูกสุกของบักเดือเนาะจ้ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ